ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มาอยู่ที่ วิหารนะครับ พระนางมารีอาสนะปฏิสนธินะครับ ก็มาเดินชมวิวนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินออกมาจากวิหารแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นสะพานนะครับ สะพานที่จะข้ามนะครับไปยังชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อไปเดินชม ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะข้ามไปนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาพวาดนะครับ ตั้งเรียงรายอยู่มากมายเลยนะครับ ก็เป็นภาพวาดของท่านอาจารย์นะครับที่สอนอยู่ในโรงเรียนในจังหวัดจันทบุรีนี้นะครับ มาวาดภาพนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะมาดูได้นะครับ มา ชมศิลปะงานศิลปะของอาจารย์แกนะครับ ก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ มีทั้งรูปโบสถ์มีทั้งรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเดินข้ามสะพานนี้นะครับ สะพานนิรมนนะครับ ข้ามไปยัง ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่านะครับ ตั้งอยู่ริมน้ำจันทบูรณ์มาอย่างยาวนานนะครับ ในชุมชนนี้นะครับ ก็จะมีร้านรวงต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ตึกรามบ้านช่องนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็มีจุดถ่ายรูปมากมายนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นภาพวาดนะครับ ในวาดลงไปบนกำแพงนะครับ ให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ ก็มีอยู่หลายจุดเลยนะครับสำหรับชุมชนนี้นะครับสำหรับภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ตึกเก่าๆแบบนี้นะครับ ถ่ายรูปสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่นะครับ ภาพวาดอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็เดินอยู่ในชุมชนจันทบูรณ์นี้อยู่ได้สักพักนะครับ ดูตึกต่างๆนะครับ บ้านเรือนต่างๆนะครับ มีทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็มีหลายแบบเลย แล้วก็มาเดินมาเจอร้านนี้นะครับ อ่านดูเอเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ไม่สามารถออกเสียงทางนี้ได้นะครับ นี่นะครับ จุดจุดจุดลิงนะครับ เป็นขนมนะครับ อันนี้เป็นขนมนะครับ ใครอยากรู้นะครับ ก็แวะมาลองชิมลองทานดูได้นะครับ นี่นะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านของเจ๊ล้วนเยาวราชนะครับ เห็นที่เห็นอยู่ในตู้นี่ครับ ขนมจุดจุดจุดลิงนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังที่ จุดต่อไปของ จังหวัดจันทบุรีกันนะครับ ว่าผมจะไปที่จุดไหนนะครับ ไปกันเลย จุดต่อไปนะครับ ผมมาที่หาดแหลมสิงห์นะครับ หาดนี้นะครับเป็นหาดทรายยาวเลยนะครับ เงียบสงบนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ แล้วก็มีร้านรวงต่างๆ ขายอาหารมากมายนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ก็อาจจะเงียบดูสักเงียบสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็น วันไม่ใช่วัน ที่คนเขาจะมาเที่ยวกันมากนะครับ เป็นวันธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แหลมสิงห์นี่นะครับ พอดีว่าผมจองห้องพักไว้ที่หาดแถวนี้นะครับ ก็แวะมาเก็บของก่อนนะครับ ก็เลย เดินชมหาดก่อนนะครับ ห้องพักห้องนี้นะครับ ผมจองผ่าน Agoda นะครับ ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาท ห้องกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อยู่บริเวณหาดแหลมสิงห์นะครับ ห้องพักที่นี่นะครับ ก็นอนได้นะครับ นอนได้สบายๆเลยนะครับ ก็เป็นห้องธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย มีแค่แอร์ มีที่นอนอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นอนสบายๆนะครับ กับราคา เก้าร้อย บาท หนึ่งคืนนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดจุดหนึ่งนะครับ ผมจะพาท่านไปจุดจุดหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ขับรถไปประมาณ สามสิบ กิโลจากแหลมสิงห์นะครับ ไปยังจุดตรงที่เรา จะไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นจุดที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับ ตาม จี พี เอส มานะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวเนินนางพญานั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากนะครับสำหรับ ทะเลของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเนินขึ้นไปนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ นี่นะครับ ผมมาถึงตรงนี้ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น ก็เดินเล่นเดินถ่ายรูปเดินชมวิวนะครับ ประมาณถึง หกโมงนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ช่วง สี่โมงถึง หกโมงบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับ พระอาทิตย์ตกนะครับ ถ่ายรูปสวยมากนะครับ แถวนี้นะครับ ท่านใดที่มาจังหวัดจันทบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ ด้านหลังผมที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของเอกชนนะครับ ท่านใดชอบเป็นสายกางเต็นท์นะครับ ก็แวะมากางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ริมทะเลนะครับ เก็บค่ากางเต็นท์น่าจะคนละประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ น่าจะประมาณคนละ หนึ่งร้อย บาท เดินลงไปถัดจากจุดกางเต็นท์ตรงนี้เข้าไปประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าที่เห็นอยู่กลางน้ำนั่นนะครับ ก็คือเจดีย์กลางน้ำนั่นเองนะครับ เราสามารถเดินตามสะพานไม้ที่ทอดยาวลงไปนะครับ เพื่อไปยังสุดปลายสะพานไม้นะครับ เราก็จะเข้าไปใกล้กับตัวเจดีย์กลางน้ำนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเดินไปที่ตัวเจดีย์ได้นะครับ เพราะตอนนี้น้ำมันขึ้นนะครับ จะเดินไปที่เจดีย์ต้องรอวันน้ำลงนะครับ แต่ว่าระหว่างเดินนะครับ วิวสวยมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ท่านใดที่มาถ่ายรูปบริเวณนี้ก็จะได้รูปสวยๆกลับไป ลงโซเชียล โพสต์โซเชียลได้แน่นอนนะครับ ไม่อายใครแน่นอนบริเวณนี้สวยงามมากนะครับ อยากให้มาเที่ยวกันนะครับ บางคนนะครับก็จะมาที่ศาลตรงนี้นะครับ เพื่อกราบไหว้บูชาแล้วก็ก็ขอ พรหรือว่าขอ อะไรต่างๆที่อยากได้นะครับ ก็นี่นะครับมาไหว้กันนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็แวะมา ขอ ละกันนะครับ ขออย่างที่เรารู้กัน ก็เย็นแล้วนะครับ กลับมาที่ห้องนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ อีกจุดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ นั่นก็คือ ตามกันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านเห็นตรงนี้อาจจะจำได้นะครับ ว่าคือที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอุทยานน้ำตกพลิ้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าน้ำตกนะครับ ก็จะเจอกับ สิ่งก่อสร้างที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรัตนบุรีนั่นเองนะครับ รัตนบุรีนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆรีสอร์ทนะครับแล้วก็
เออเดี๋ยวพาพ่อไปนั่งห้องในเก๋ขึ้น
เดินเข้าไปก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ ซึ่งสามารถเดินเข้าไปเล่นน้ำตกได้เลยนะครับ ท่านใดอยากเล่นน้ำตกนะครับ ก็อย่าลืมเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะครับ มีล็อกเกอร์ใส่ให้อย่างดีนะครับ นะครับ เดินเข้ามาด้านในได้เลยนะครับสำหรับอุทยานน้ำตกแห่งชาติพลิ้วนะครับ ด้านในนะครับ ทางเดินดีมากนะครับ เจ้าหน้าที่ทำไว้อย่างสวยงาม วิวชงวีลแชร์นี่สามารถเข็นเข้ามาได้เลยนะครับ มีทางลาดมี อะไรให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเข็นพาวีลแชร์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดที่อยากเล่นน้ำนะครับ ก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราตามจุดต่างๆนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็เจ้านี่นะครับปลาพวงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของน้ำตกพลิ้วนั่นเองนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับปลาพวงที่น้ำตกพลิ้วแห่งนี้นะครับ เดินต่อเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อไปยังตัวน้ำตกนะครับ ก็ใช้ระยะประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ก็จะมาเจอจุดนี้ก่อนนะครับ เป็นพีระมิดนะครับ พระนางเรือล่มนะครับ จะอยู่ก่อนถึงตัวน้ำตกพลิ้วนะครับ แล้วก็เดินถัดไปด้านในอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอเจดีย์ตรงนี้นะครับ ซึ่งสร้างเอาไว้ตั้งแต่ รัชสมัยรห้านั่นเองนะครับ เมื่อเราเดินผ่านเจดีย์ เข้าไปด้านในนะครับ ด้านหลังเจดีย์นะครับ เราก็จะเจอจุดชมวิวนะครับ ของน้ำตกพลิ้วนั่นเองนะครับ เจดีย์นี้ก็จะดูวังเวงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินผ่านเจดีย์เข้าไปนะครับ ก็จะเจอ ตัวน้ำตกพลิ้วแล้วนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะเป็นทางลงนะครับ เป็นบันไดลงไปนะครับ ท่านใดที่อยากลงไปตัวน้ำตกพลิ้วก็ต้องลงจะต้องลงทางนี้นะครับ จะต้องลงทางนี้นะครับ เดินก็ชันนิดนึงนะครับ ผมขอไม่ลงแล้วกันนะครับ วันนี้เจ็บขานะครับ ขอข้ามไปก่อนนะครับ ไปที่จุดชมวิวแทนนะครับ ก็จะเห็นตัวน้ำตกพลิ้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ น้ำตกพลิ้วไหลเย็นสวยงาม เย็นมากนะครับ บรรยากาศดีมาก เย็นมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านใด แวะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านที่มาเที่ยวชมน้ำตกพลิ้วนะครับ ก็ ท่านมาแล้วนะครับ ขยะหรืออะไรที่ท่านนำมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเก็บกลับไปด้วยนะครับ เอามาได้ก็ต้องเก็บกลับไปได้นะครับ ก่อนกลับนะครับ เราก็มาแวะที่รัตนบุรีอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็น สถานที่ที่สวยงามมากนะครับ สามารถเดินเข้ามาซื้ออาหารซื้อน้ำทานได้นะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ ตรงนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ อยู่ด้านหน้าน้ำตกพลิ้วนะครับ ก่อนทางก่อนตรงบริเวณลานจอดรถนะครับ ก็จะมี รัตนบุรีอยู่ให้เราเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ก็สวยนะครับ สวยแต่ว่าแดดอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ มาช่วงเย็นๆเนี่ยสักสี่โมงห้าโมงก็จะถ่ายรูปได้สวยงามแล้วก็ ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ แนะนำเลยที่นี่นะครับ